ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ YouTube ช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนหลานหลวงนะครับนี่แยกหลานหลวงนะ ตรงไปก็ผ่านฟ้า ราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวจะแวะเติมน้ำมันสักหน่อย ถนนหลานหลวงนะครับ ก็มาสิ้นสุดตรงแยกผ่านฟ้านะ เติมน้ำมันก่อน น้ำมันดีเซลนะครับลงมาหนึ่งบาทนะ จาก สามสิบสี่เก้าเก้า นะครับเหลือ สามสิบสามเก้าเก้า นะ เติมไปห้าร้อยก็ได้สิบสี่ลิตรกว่า ถนนหลานหลวงนะครับ มาสิ้นสุดตรงนี้นะครับแยกผ่านฟ้า ผ่านฟ้าลีลาศนะครับนี่ ถนนราชดำเนิน ด้านซ้ายก็ป้อมมหาการ อันนี้คือบรรยากาศถนนราชดำเนินนะครับ ราชดำเนินกลางนะ ก็ไม่ได้มา นานเหมือนกันนะครับ น่าจะ เป็นเดือนแล้วมั้ง หอศิลป์ร่วมสมัยนะครับด้านซ้าย ด้านหน้าก็จะเป็นอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะครับ ออกซ้ายนะครับถนนดินสอ ไปเสาชิงช้า ก็บนไปนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับ สี่แยกคอกบัวนะครับด้านหน้า มาดูการจราจรกันนะครับดูรถดูถนนไปด้วยกัน ตรงนี้เป็นสี่แยกคอกบัวนะครับตัดกับถนนตะนาวนะ เลี้ยวขวานี่จะไปบางลำพูไป ถนนข้าวสารนะครับ วิ่งขวานะครับจะไปปิ่นเกล้านะ วิ่งอยู่เลนกลางนี่จะไปสนามหลวง ผมจะไปทางสนามหลวงนะ มาดูบรรยากาศแถวสนามหลวงกันสักหน่อยนะครับ ด้านขวานะครับสนามหลวง ตรงนี้จะเป็นถนนราชดำเนินในนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นศาล ศาลยุติธรรมศาลฎีกานะ นี่จะเป็นสนามหลวงนะครับนี่ สนามหลวงสมัยนี้นะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนนี่คนจะเยอะ ด้านซ้ายก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับด้านขวาก็เป็นวัดพระแก้ว ถนนหน้าพระลานนะครับทางด้านขวาที่คนเดิน มีนักท่องเที่ยวนะครับมี กองถ่าย กองถ่ายหนังถ่ายละครด้วยนะ วัดพระแก้วนะครับด้านขวา ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ ด้านซ้ายก็กระทรวงกลาโหมนะครับ ก็มาส่งของนะครับส่งของให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็ พาพี่น้องเลาะเที่ยวกันสักหน่อยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นสวนสลานลมนะ ด้านขวาก็จะเป็นวัดพระแก้วนะครับ ตรงนี้เป็นวงกลมเล็กๆนะ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าเจริญกรุง จากวัดพระแก้วก็จะเป็นวัดโพนะครับ ทางด้านขวานะครับวัดโพ ตรงนี้มีรถทัวร์เยอะแยะเลยนะ รถนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับ ถนนสนามชัยนะครับ ผมจะไปทางปากคลองตลาดนะ ด้านซ้ายจะเป็น โรงเรียนนะครับโรงเรียนราชบพิตรนะ ด้านขวาก็ มิวเซียมสยามนะครับเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีสนามชัยนะ ด้านขวาก็เป็นสน.นะครับ สน.พระราชวังนะ ทางด้านนี้จะเป็นปากคลองตลาดนะครับแหมภาพมืดเลย ย้อนแสงนะ ปากคลองตลาดนี่ เป็นวันเวนะครับ ด้านขวานะครับปากคลองตลาด ตลาดส่งเสริมการเกษตรไทยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นคลองหลอด คลองคูเมืองเดิมนะ นี่ครับชุมชนบ้านหม้อนะครับด้านขวานี่เป็นตึกแถวเก่า คลองรอบกรุงนะครับคลองคูเมืองนะไม่ใช่คลองรอบ คลองรอบกรุงก็จะเป็นอีกคลองหนึ่งนะครับ ก็จะเลี้ยวขวา เข้าสี่แยกบ้านหม้อนะครับตรงนี้เป็นตลาดบ้านหม้อ สี่แยกบ้านหม้อนะครับนี่ จากตลาดบ้านหม้อก็จะมาถนนพาหุรัตน์นะ จำหน่ายเครื่องเสียงนะครับสำหรับตลาดบ้านหม้อนะ อันนี้เป็นสี่แยกพาหุรัตน์นะครับแล้วจะเลี้ยวขวา เข้าถนนตีเพชรนะครับตรงนี้จะเป็นถนนตีเพชรนะ ด้านซ้ายเป็นตลาดพาหุรัตน์ ร้านสมใจนะครับด้านซ้าย ด้านขวาก็จะเป็นโรงเรียนเพาะช่าง แล้วก็โรงเรียนสวนกุหลาบนะ สะพานพุทธนะครับข้างหน้านี้ สะพานปกเกล้านะครับออกซ้าย เดี๋ยวจะขึ้นสะพานพุทธนะครับข้ามไปฝั่ง ธนบุรี ก็พาเลาะกันนะครับก็ เส้นทางเดิมๆนะครับที่เคยถ่ายให้พี่น้องดูกัน อันนี้เป็นสะพานพุทธนะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปฝั่งวงเวียนใหญ่ ฝั่ง ธนบุรีนะ ก็มีกันสามเลนนะครับสำหรับสะพานพุทธ ช่วงเวลาเร่งด่วนนี้เขาจะ ให้ขาเข้าวิ่งกันสองเลนนะครับขาออกวิ่งเลนเดียว ก็ตรงไปก็สี่แยกบ้านแขกวงเวียนใหญ่นะครับ ด้านซ้ายก็วงเวียนเล็กนะตลาดพญาไม้ ด้านขวาก็ โรงเรียนศึกษานารีนะครับ ก็เป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ จากฝั่งธนบุรีนะครับไป ฝั่งพระนครนะครับไปถึงเตาปูนเลย ก็คงจะอีกยาวนานนะครับ ปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบ นะครับถึงจะเสร็จเนี่ย สำหรับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ดิน สายสีม่วงใต้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกบ้านแขก สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพมหานครนะครับจากฝั่งพระนคร ข้ามมาฝั่งธนบุรีนะ รถก็เยอะนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ